สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้เมนูของเราก็จะทำเป็นเมนู ผัดเผ็ดมะละกอปลากดค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีมะละกอนะคะ มะละกอของเราก็จะหั่นเป็นเส้นๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะหั่นเป็นเส้นๆ แล้วก็มีปลากดค่ะ ปลากดก็จะหั่นเป็นชิ้นๆประมาณนี้ แล้วก็มีพริกแกง พริกแกงเผ็ดสะดุ้งค่ะ อันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆต้องการเผ็ดมากเผ็ดน้อย แต่ถ้าที่บ้านจะทำก็จะใส่ประมาณหนึ่งขีดนะ หนึ่งขีด ให้เผ็ดนิดนึง แล้วก็มีใบกะเพราจ้ะเพื่อนๆ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำมันพืช นะ น้ำมันพืช แล้วก็ รสดีค่ะ รสดี ผงรสดีนะ แล้วก็มีซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสจ้ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการหวานเติมน้ำตาลนะคะ เติมน้ำตาลลงไป แล้วแต่ชอบค่ะ โอเคเราไปชมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ เทน้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ แล้วแต่เพื่อนนะ ต้องการมากน้อย ผัดพริกแกงให้หอม ส่วนปลาเราจะใส่ทีหลังนะ หลังจากที่ปรุงรสอะไรเรียบร้อยแล้ว เนี่ยจ้ะ ใส่น้ำลงไป เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย สูตรใครสูตรมันนะ เพราะที่บ้านจะทำแบบนี้ จากนั้นเราก็ปรุงรสเลย ใส่รสดีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซอสหอยนางรม ใส่ลงไปเลย ค่ะ เค็มไปหน่อย เติมซีอิ๊วลงไปค่ะ ใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ โอ้รสชาติเข้มข้นมากเลยเพื่อนๆ น้ำน้อยไปนิดนึงนะคะ เติมน้ำอีกนิดนึง เดี๋ยวสูตรจะเขียนไว้ให้นะคะ ใต้อธิบายค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลย สูตรนี้อร่อย จากนั้นเพื่อนๆใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ เนื้อปลากดนะ นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเดี๋ยวหาฝามาปิดนะคะ อย่าคนนะ เดี๋ยวมันจะเหม็นคาวเพื่อนๆ หาฝามาปิดเลยค่ะ นี่เลย สักประมาณ ห้านาที กลับมาดูใหม่ค่ะ ค่ะ เราก็จะต้มจนกว่าปลามันจะสุกนะคะเพื่อนๆ ต้มต่อไปจ้า เนื้อปลาสังเกตได้มันยังไม่สุกดีนะคะ ค่ะ แล้วก็เปิดฝานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ คนสักนิดนึง อีกสักหน่อยค่ะเพื่อนๆ มาชิมรสชาติอีกสักครั้งนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ได้แล้วค่ะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปผัดเลยค่ะ ผัดไม่ต้องนานนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ น่าทานไหมคะ ก็ตักใส่เลย ตักเสิร์ฟนะคะ เท่านี้ค่ะเพื่อนๆ ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานมากๆเลย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ